น้อมกราบคารวะ อาราธนานิมนต์หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระครูศรีปริยัติการเป็นผู้นำ ในการผูกผ้านี้แม่วันจากบ้านแดงน้อมถวายผูกช่อฟ้า ผูกตรงนี้ก็ได้ครับตรงที่ ผูกเพื่อให้ อธิษฐานเรียบร้อยแล้ว อ่านแกะก็ได้หรือจะให้แกะให้เจ้าภาพก็แล้วแต่
โอ้ยพ่อเอกพันอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเปียก
ชยันโต โพธิยามูเลสังกยานังนันทิวาทโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปรา
ปล่อยเด้อค่ะ
ตีของคอระฆังให้หน่อยกรรมการวัดขึ้นไปตีของตีกลองตีระฆังเดี๋ยวนี้
ชิต ลังเก สี เส ปทวิโภคะเร อภิเส
คณะกรรมการวัด
เก สัมปพุทธานังนาคัปปันโต
ขึ้นไปตีกลองตีของตีระฆังให้หน่อย เดี๋ยวนี้
ปโมจติสุนังขันตังสุมังคลัง
คณะกรรมการผู้ชายขึ้นไปตีของตีระฆังตีกลองให้หน่อย
ตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโตจะสุหิทังพระมจาริปทากินังกายกรรมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิ
ค่อยโยน ไปตามแรงโน้มถ่วง
ทิเต
ของการเดิน
ปทา กินาปทากินานิกัตตวานะพันตันเต
เส้นโน้นคลายหน่อยคลายหน่อย
ปาทากิเนชยันโตโพธิยามูเล
ทรงกฎพระพี่ทรงกฎนิ่งๆพระพี่ทรงกฎนะจ๊ะ
สังกยานัง นันทิวาทโนเอวังตวังวิชโย
พระพี่ทรงกฎพระพี่ทรงกฎ
หิชยาสุชยมังคะเร
บรรยากาศดีพระพี่ทรงกฎจ้า
ปราชิต
สาธุ
เกสีเสปท
สาธุ
คะเรอภิเสเก
สาธุ
สัพพุทธานังอาคัมปันโต
สาธุ
ปโม
สาธุไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ติสุนัง ตังสุภา
สาธุพี่น้องเลย
สุภาคาตังสุโหทิตัง สุโมโตจะสุหิทังธรรมจาสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทา
สาธุพี่น้องค่ะสาธุไปน้ำกันเด้อค่ะพิธียกช่อฟ้านะคะ
กัตวานะพันทันเต
ยกช่อฟ้า
ปา ทากิเน
อุโบสถวัดบ้านหนองคูอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ชยันโต โพ ธิยามูเล กยานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสก สัมพุทธานัง
อ้าว สาธุพี่น้องค่ะ สาธุไปนำกัน แดดฮ้อนฮ้อน แต่ว่าเฮากะนี่ละเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ พี่น้องหลายแฮง หลายแฮง หลายแฮง ขึ้นไปแล้วนะคะ
มัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิ
เหงื่อแตกเลยแม่ ย่านะคะ สาธุเด้อค่ะย่าเอ้ย บุญมหากฐิน บุญใหญ่ยกช่อฟ้า ที่สุดแห่งบุญค่ะพี่น้องค่ะ บุญมหากฐิน วัดบ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่น้องพิมพ์สาธุใต้คลิปเลยนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญไปนำกัน ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีความสุข เจริญรุ่งเรืองเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ
สัมพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ
พี่น้องคะ คลิปเดียวส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ รู้สึกว่าแบตสิเบิดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะที่ติดตาม สาธุไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ